บทคดีบี้ข่าวแหลกกับแม็กแจกกระทงไปแอบถ่ายสาวที่เขารักษาตัวด้วยอาการโควิดอยู่ในโรงพยาบาลสนาม แล้วเอาภาพเนี่ยไปแชร์ไปอัพต่อในโลกโซเชียลท่านผู้ชมครับ แบบนี้คนที่ถ่ายจะโดนกี่กระทง ท่านผู้ชมครับว่ากันด้วยเรื่องการถ่ายภาพถ่ายรูปเนี่ยโดยหลักแล้วนะฮะเราเองเนี่ยไม่มีสิทธิ์ไปถ่ายรูปคนอื่นนะทุกคนแต่ละคนเนี่ยเขาเรียกว่ามีสิทธิความเป็นส่วนตัวอยู่เราไม่สามารถจะไปถ่ายคนนั้นคนนี้ตามสถานที่ต่างๆได้ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่โรงพยาบาลก็ตามแต่นะเราไม่มีสิทธิ์ไปถ่ายเขาไปถ่ายเนี่ยถือว่าเป็นการก้าวล่วงในความเป็นส่วนตัวของเขาอะนะครับเป็นการละเมิดแล้วส่วนกรณีนี้เป็นทั้งคนป่วยแล้วอยู่ในโรงพยาบาลสนามด้วยอยู่ในกระบวนการรักษาการโควิดอยู่เนี่ยหนึ่ง ถือว่าผิดพรบคอมคุณผู้ชมเพราะว่าถือว่าเป็นการอัพภาพนะหรือนำภาพเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์แล้วทำให้ผู้ที่ปรากฏอยู่ในภาพเนี่ยเสียชื่อเสียงถูกดูหมิ่นถูกเกลียดชังได้รับความอับอายเป็นความผิดตามมาตรา สิบหก แห่งพรบคอมพิวเตอร์ ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสามปีหรือว่าปรับไม่เกิน สองแสน บาทนี่กระทงแรกกระทงที่สองถือว่าเป็นความผิด ฐานละเมิดสิทธิความเป็นส่วนตัวของผู้ป่วยนะตามพรบสุขภาพแห่งชาติปี ห้าสิบ มาตรา เจ็ดกำหนดไว้เหมือนกันว่าไม่ว่าจะเป็นหมอเป็นแพทย์เป็นพยาบาลหรือเป็นผู้ป่วยที่อยู่ในกระบวนการรักษาของโรงพยาบาลเนี่ยเราไม่มีสิทธิ์ไปถ่ายรูปของเขาแล้วนำไปเผยแพร่ที่อื่นทำไม่ได้คุณผู้ชมฮะแล้วยิ่งทำให้เขาเสียหายด้วยถือว่าเป็นความผิดมีทั้งโทษปรับโทษจำคุกเหมือนกัน แน่นอนคุณผู้ชมครับภาพพอมันปรากฏออกไปถูกแชร์เข้าไปสู่สังคมออนไลน์เป็นวงกว้างเธออับอายเธอเสียชื่อเสียงเธอไม่มั่นใจเธอเจ็บปวดใจก็ไปเรียกค่าเสียหายทางแพ่งได้ตามมาตรา สี่สองศูนย์ แห่งประมวลกฎหมายแพ่ง ดังนั้นท่านผู้ชมครับการถ่ายภาพไม่ว่าท่านจะเซลฟี่ตัวเองถ่ายไฝถ่ายขี้แมลงวันสักกี่เม็ดจะถ่ายท่าเดินท่านอนท่านั่งเกาะเพดานถ่ายท่านสามารถทำได้เพราะตัวท่านเองแต่การไปถ่ายคนอื่นมันถือว่าเป็นการละเมิดสิทธิ์ยิ่งเป็นผู้ป่วยด้วยแล้วก็ต้องรับไปทั้งสิ้นสามกระทง เรื่องนี้ก็ถือว่าน่าเห็นดูครับเพราะว่าป่วยกายแล้วก็ต้องมาป่วยใจลาว